ลองนึกภาพตามนะครับ ในสนามรบที่เรียกว่าตลาดการเงินเนี่ยมีจอมยุทธอยู่ สอง ประเภทเสมอมาเลย การทำความเข้าใจเส้นทางของทั้งสองคนนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย
คือบนเส้นทางนี้เนี่ยมันมีนักรบอยู่ สอง แบบครับ แบบแรกคือนักสะสมร้อยกระบวนท่า คนประเภทนี้จะไล่ตามทุกวิชาลับใหม่ๆเลย มีกลยุทธ์เต็มคลังแสงไปหมด แต่พอถึงเวลาต้องสู้จริง กลับสับสน ลังเล แล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด แต่ในทางกลับกัน ก็มีนักรบอีกแบบหนึ่ง คือปรมาจารย์เพลงดาบเดียว คนนี้จะเลือกอาวุธที่ใช่แค่ชิ้นเดียว แล้วอุทิศทั้งชีวิต ฝึกฝนกระบวนท่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนดาบกับร่างกายเนี่ยมันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ตัดสินใจได้ในเสี้ยววินาทีด้วยสัญชาตญาณล้วนๆเลยครับ
คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่นี่แหละครับว่า ในยุทธภพแห่งนี้ เราอยากจะเป็นจอมยุทธแบบไหนกันแน่ และเนื้อหาในครั้งนี้คือการเจาะลึกถึงเส้นทางของปรมาจารย์ครับ บทเรียนแรกบนเส้นทางนี้เลยนะ คือการทำความเข้าใจกับดักที่อันตรายที่สุดครับ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่ายิ่งรู้เยอะยิ่งเก่ง ซึ่งเอาเข้าจริงมันมักจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าอัมพาตจากการวิเคราะห์อะครับ คือมีข้อมูลมีทางเลือกเยอะเกินไป จนตัดสินใจทำอะไรไม่ถูกเลย พอเราหนีจากกับดักนั้นได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเดินทางที่สำคัญที่สุดเลย คือการเดินทางเข้าสู่ข้างใน เพื่อค้นหาอาวุธของเราเองครับ เพราะว่าปรมาจารย์น่ะเขาไม่เคยใช้ดาบของคนอื่นมาสร้างตำนานของตัวเองหรอกครับ
จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ กลยุทธ์ที่อาจจะทำกำไรมหาศาลให้กับคนอื่นเนี่ยอาจจะทำให้เราหมดตัวได้เลยนะ ถ้ามันฝืนธรรมชาติของเรา การเลือกอาวุธที่ไม่เข้ากับตัวเอง มันก็เหมือนใส่รองเท้าผิดเบอร์นั่นแหละครับ ยิ่งเดินก็ยิ่งเจ็บ
แล้วคำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าธรรมชาติของเราเป็นแบบไหน ในศาสตร์แห่งการต่อสู้นี้นะครับ เราสามารถแบ่งจริตของนักรบออกเป็น สามธาตุหลักๆ ได้ครับ
คำถามสำคัญก็คือ เราเป็นคนแบบไหน เป็นสายบุกที่แบบใจร้อนตัดสินใจเร็ว เหมาะกับการรบแบบฉาบฉวยหรือเปล่า หรือว่าเป็นสายตั้งรับที่สุขุม อดทน รอคอยจังหวะที่ดีที่สุดเหมือนแม่ทัพใหญ่ หรืออาจจะเป็นสายพลิกแพลงที่ปรับตัวเก่ง หาโอกาสได้ในทุกสถานการณ์ การรู้จักธาตุแท้ของตัวเองนี่แหละครับ คือก้าวแรกสู่การค้นพบเพลงดาบที่ใช่สำหรับเรา
เอาล่ะ พอเรามีดาบที่ใช่แล้ว ก็มาถึงหัวใจของการฝึกฝนที่แท้จริงกันแล้วครับ นี่คือส่วนที่บอกเลยว่าน่าเบื่อที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนความพยายามที่ต้องใช้ความคิด ให้กลายเป็นทักษะที่ใช้ได้เองโดยอัตโนมัติ
และนี่คือปรัชญาที่เป็นแก่นของทุกสิ่งเลยครับ ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการมีคลังอาวุธที่ใหญ่ที่สุดนะ แต่มาจากการมีดาบแค่เล่มเดียวที่เราน่ะ รู้จักมันดีกว่าใครในใต้หล้านี้ แต่สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือ นี่ไม่ใช่แค่การทำซ้ำแบบไร้จุดหมายนะครับ แต่มันคือการฝึกฝนอย่างจดจ่อ ทุกครั้งที่เราทำซ้ำคือการตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อให้มันดีขึ้นอีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันคือการเปลี่ยนความน่าเบื่อ ให้กลายเป็นเกมของการพัฒนาตัวเองที่ไม่สิ้นสุดครับ แล้วจะสร้างสัญชาตญาณหรือที่เขาเรียกกันว่าความจำของกล้ามเนื้อได้ยังไง อ่ะ นี่คือตัวอย่างเทคนิคเลยครับ ฝึกกับกราฟย้อนหลัง จนเราเห็นรูปแบบได้ในเสี้ยววินาที ใช้บัญชีทดลองโดยมีเป้าหมายแค่การทำตามแผนให้เป๊ะที่สุด และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการจดบันทึกโดยให้คะแนนคุณภาพของการทำตามแผนไม่ใช่ผลแพ้ชนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงบททดสอบที่แท้จริงของจอมยุทธแล้วล่ะ นั่นคือการต่อสู้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบข้างนอก แต่เกิดขึ้นข้างในจิตใจของเราเอง
นี่คือหุบเหวที่อันตรายที่สุดบนเส้นทางนี้เลยครับ ช่วงเวลาที่เรียกว่า drawdown หรือช่วงขาดทุนต่อเนื่อง มันคือตอนที่ท่าไม้ตายที่เราเชื่อมั่นมาตลอด กลับสร้างบาดแผลให้เราครั้งแล้วครั้งเล่า และมันเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ครับ
ทักษะสำคัญของปรมาจารย์เลยนะ คือการแยกแยะให้ออกครับว่า การขาดทุนนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นแค่ความซวยที่เราทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นใจ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆ หรือว่ามันเกิดจากความเสื่อมของวิชา คือเราขาดวินัย หรือสภาพตลาดมันไม่เอื้อกับเพลงดาบของเราแล้วจริง ๆ การวินิจฉัยที่ถูกต้องจะนำไปสู่การแก้ไขที่ถูกจุดครับ
และเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของเกมแล้วนะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดที่สำคัญมากเลย นั่นคือการตระหนักว่า จอมยุทธที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่พยายามจะเอาชนะตลาดหรอกครับ
แต่คือคนที่เรียนรู้ที่จะเคลื่อนไหวอย่างสอดคล้องไปกับจังหวะของมันต่างหาก เหมือนการร่ายรำที่สวยงามเลยล่ะครับ จุดสูงสุดของการฝึกฝนทั้งหมดเนี่ยคือการเข้าถึงสภาวะไหลลื่น หรือที่เรียกว่า flow state ครับ มันเป็นสภาวะที่การวิเคราะห์และการตัดสินใจไม่ได้มาจากความคิดอีกต่อไป แต่มาจากสัญชาตญาณที่ผ่านการขัดเกลามานับหมื่นครั้ง ทุกอย่างจะดูง่ายดายเป็นธรรมชาติ และนี่คือเป้าหมายสูงสุดของปรมาจารย์ทุกคนเลยครับ และเมื่อเราบรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้วนะ เราจะพบว่าปรัชญาแห่งดาบเดียวเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นวิถีในการใช้ชีวิตของเราไปเลย
ปรมาจารย์ที่แท้จริงนะครับ เขาจะยึดมั่นในวิถีแห่งถ้วยชาที่ว่างเปล่า คือเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว แต่จะทำตัวเป็นผู้เริ่มต้นเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าวันที่เราคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว เต็มแล้ว คือวันที่เราหยุดเติบโต ความเป็นเลิศจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทางครับ แต่คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด
หลักการอันทรงพลังนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกมิติของชีวิตเลยนะ คำถามคือ อะไรคือทักษะเดียวในการทำงาน ที่ถ้าเราเชี่ยวชาญมาแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลย อะไรคือนิสัยเดียวด้านสุขภาพที่จะส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวมทั้งหมด หรืออะไรคือการปฏิบัติเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด การค้นพบและฝึกฝนสิ่งนั้นแหละครับ คือวิถีแห่งดาบเดียวในชีวิตจริง และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ขบคิดกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การทำงาน หรือการใช้ชีวิต อะไรคือเพลงดาบเดียวที่เราต้องเลือกและอุทิศตนเพื่อฝึกฝนมันให้เชี่ยวชาญ เพื่อสร้างตำนานในแบบฉบับของเราเอง